สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีทำหุ่นมือนะคะ โดยที่หุ่นมือวันนี้นะคะจะเป็นรูปหนูค่ะ โดยที่วัสดุนะคะที่มันนำมาใช้ทำหุ่นมือนะคะ ก็จะเป็นวัสดุ นะคะภายในบ้านนะคะ อุปกรณ์อันแรกนะคะจะมีถุงเท้านะคะ แขนเสื้อนะคะ เสื้อที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราสามารถเอามาประดิษฐ์หุ่นมือเป็นของเล่นให้สำหรับลูกๆได้นะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นเข็มด้ายนะคะ ไหมนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะ ก็คือกระดุมค่ะ นำมาเป็นตาของหนูนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เลือกถุงเท้าสีสวยๆนะคะ มานะคะ แล้วก็ต้องมาตัดค่ะ วิธีการตัดนะคะ เราก็จะตัดตามแนวเฉียงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือด้านที่ถูกต้อง ทีนี้เราต้องกลับเอาด้านผิดออกนะคะ แล้วเราก็จะทำการเย็บ เข้าด้วยกันนะคะ เอาจะใช้เข็มหมุดช่วยนะคะ กัดนะคะ ให้ง่ายนะคะในการเย็บ วิธีการเย็บนะคะ จะเย็บวิธีด้นถอยหลังก็ได้นะคะ แต่ที่จะนำมาใช้คือจะเลือกวิธี ทำเขาเรียกว่าวิธีการคัตเวิร์กนะคะ ก็คือเย็บให้ติดกันแล้วก็หุ้มในส่วนปลายนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มันไม่รุ่ยนะคะ เวลาเย็บนะคะ พยายามเย็บให้ถี่นะคะ เราก็จะทำการจบการเย็บนะคะ ทำปมนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ แล้วเราก็จับมันพลิกออกมานะคะ ตรงปลายนะคะ มันจะเป็นถุงที่มันเล็กมาก อาจจะเอาออกลำบาก เราก็จะใช้เข็มหมุดเนี่ยช่วย ในการดึงออกมา ส่วนที่เป็นปลายแหลมอะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากเสร็จเป็นรูปร่างส่วนหัวแล้วนะคะ เราก็จะมาติดตานะคะ โดยติดตาเราก็จะใช้ กำหนดจุดที่จะเป็นตาของหนูก่อน ขั้นตอนถัดมาเราก็จะเย็บตาติดกับส่วนหัวนะคะ เวลาเย็บได้จะไม่ไปติดกับถุงเท้าข้างล่างนะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดมาช่วย เสร็จแล้วนะคะตาสองข้างนะคะหลังจากทำปมเราก็ตัดค่ะ นะคะเราได้ หนูน้อยสีชมพูพร้อมตาแล้วค่ะ ในส่วนตาเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำจมูกให้มันน่ารักขึ้นนะคะโดยใช้ไหมเส้นใหญ่อันนี้นะคะ สีแดงนะคะทำเป็นส่วนจมูกนะคะ ไหมเส้นใหญ่สีแดงอาจจะต้องใช้เข็มนะคะเข็มที่ขนาดใหญ่นิดนึงเหมาะสำหรับไหมนะคะอาจจะเป็นเข็ม เย็บกระสอบนะคะเข็มคอสติชมันจะปลายมันจะทู่เกินไปนะคะตอนอื่นเย็บติด กันแนวก่อนนะคะ เป็นส่วนของปลายจมูกนะคะแล้วก็เราใช้วิธีเย็บ นะคะ พันเหมือนมัดมัด มัด นะคะ ในส่วนปลายนะคะให้มันเป็นสีแดง เสร็จส่วนจมูกแล้วนะคะเราก็จะตัด นะคะ เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วทีนี้นะคะจำได้ไหมคะครั้งแรกเนี่ยมันจะมีส่วน เศษถุงเท้าที่หลงเหลืออยู่นะคะ ส่วนนี้เราจะมาใช้ทำเป็นหูแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เดี๋ยวจะทำอีกวิธีการให้ดูนะคะซึ่งก็ใช้ได้เช่นเดียวกันตัดนะคะในส่วนปลายของถุงเท้าอันนี้นะคะ ให้เป็น ตามแนวนะคะมันจะมีแนวของมันอยู่นะคะตัดเสร็จแล้วเราก็ คลี่ออกมานะคะ พอคลี่ออกมาแล้วนะคะจับมันแบบนี้นะคะมันจะมีลักษณะคล้ายกับหมวก นะคะ เราก็สามารถ ให้หนูของเราเนี่ยเปลี่ยนจากหูใส่เป็นหมวกก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการสอยนะคะ ต้องเหลือขอบหมวกนะคะให้มันสามารถกระดกขึ้นมาได้เสร็จแล้วค่ะเราก็ตัดนะคะเอาละค่ะนี่นะคะก็คือหลังจากติดหมวกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะแต่ เราเลือกถุงเท้านะคะแบบสั้นเหมือนถุงเท้าของผู้หญิงเนี่ยจะเหมาะกับมือเด็กนะคะ ก็จะพอดีกับมือเด็กแต่ว่าถ้าเป็นมือผู้ใหญ่แล้วนะคะมันอาจจะ สั้นเกินไปนะคะเราก็จะมีวิธีการแก้ไขนะคะ หลังจากที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกว่าอุปกรณ์จะมีในส่วนของแขนเสื้อ นะคะเราก็สามารถ นำเอาไอ้ตัวแขนเสื้อที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนำมาต่อนะคะ โดยการเย็บนะคะสอยติดนะคะคล้ายๆกับส่วนของหมวกเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ ตัวหนูนะคะ ที่มีเสื้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับให้ผู้ใหญ่เล่นให้ เด็กๆดูก็ได้นะคะ